สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับเนาะทุกคนครับ มื้อนี้ สีมา ถอยรถนะครับเด้อสีมาบอกวิธีการถอยรถสำหรับมือใหม่นะครับเด้อสำหรับมือใหม่นะครับอันแบบว่าผู้เพิ่นฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะนี่ผมสิเฮ็ดคลิปนี้สำหรับ มือใหม่เนาะว่าถอยจังไดว่ารถนี่ ยาวทั้งเทรลเลอร์ทั้งตัวรถก็สิอยู่ประมาณ8เมตรประมาณนี้แหละครับ บัดนี้ผมสิพามาเบิ่งหยังก่อนเนาะครับเนาะมาดูก่อนครับ นี่นะครับเด้อมาใกล้ๆก่อนนี่ครับ สำหรับ เทรลเลอร์ของผมใส่ขอต่อแบบนี้เนาะครับเนาะ นี่บ่ได้เอาตัวนี้ไปต่อกับตัวนี้โดยตรงนะครับนะผมสิมี ข้อต่อแบบนี้ออกมาอยู่ตลาดมีขายดอกครับนี่ ครับ มันก็แต่ตอน ขอต่อแบบนี้นี่ เติมเฮาขนเขา ขึ้นกันแท่หน้านะครับแล้วก็การถอยการหยังการขึ้นกันได้มันสิบ่งัดกันกับโตต่อตัวนี้เนาะกับตัวรถนะครับ นี่ครับ ขอตัวนี้กับตัวนี้มันสิบ่งัดกันตัวตอนรถขึ้นที่สูงเนาะครับเนาะกับที่ต่ำนี่มันสิเป็นอิสระนะครับนี่ มันก็สิขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะครับนี่ การถอยกับการแบบว่า แล่นรถมันก็สิง่ายนะครับนี่คันสิว่าตัวต่อตัวนี้มา ตัวนี้โดยตรงเลยครับโดยที่บ่มีขอตัวนี้เนาะ มันก็สิถึงเวลาเฮา ขึ้นที่สูงกับลงที่ต่ำกับมันสิงัดกันเลยนะครับสิงัดกันกับตัวนี้เลยคันมาใส่ตัวต่อตัวนี้ซอย มันสิต่อ2 2 2 2 2จังหวะนะครับเนาะ นี่ครับ มันก็สิเป็นจังซี่เนาะตอนขึ้นนี่ครับ มันก็สิบ่งัดรถนะครับนี่ครับสลักตัวนี้ก็ต้องเจาะหูนะครับเด้อกันหลุดนะครับ นี่ก็สิมาถอยให้เบิ่งครับ ถอยออกที่แคบๆไปเลยครับผมสิถอยให้เบิ่ง ครับมานี่ก่อนครับ ผมก็ สิมาบอกนะครับมานี่ ครับ ครับ ถอยสำหรับ มือใหม่เนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิบอก กะ กันเป็นรถรุ่นนี้ก็ นี่ครับมาใส่ บ่ต้องใส่3เด้อครับเด้อเห็นบ่ครับ เห็นอยู่เนาะ บ่ต้องใส่3เด้อใส่ไป2ครับ ใส่ทางนี้2ใส่เกียร์2ฝั่งซ้ายครับ แล้วก็ มาใส่ฝั่งข้างหน้า ฝั่งข้างหน้าก็ใส่3ครับนี่ครับแบบนี้เนาะ การสมมติว่านี่เป็นเกียร์ซ่าเนาะครับเนาะ การ กันท่านสิถอยเทรลเลอร์ท่านเป็นมือใหม่ เนาะครับเนาะ กันท่านไทยใส่ กันใส่ฝั่งนี้เป็นเกียร์3แล้วมาใส่ ข้างหน้า ใส่1ใส่2ใส่3นี่มันสิเป็นเกียร์เร็วครับนี่ มันสิเป็นรอบเร็วรอบเร็วนี่ คือมือใหม่สิหักพวงมาลัยบ่ทันเลยครับหมุนพวงมาลัยบ่ทันเนาะพอหมุนพวงมาลัยบ่ทันกะ ข้างหลังก็สิไปทางนึงข้างหน้าก็สิไปทางนึงนะรถมันก็สิบ่ไปตามเฮาอยากให้ไปนะครับผมก็แนะนำว่า กันมือใหม่หัดถอยเทรลเลอร์เนาะบ่แม่นแต่เทรลเลอร์ต้นนี้ดอกเทรลเลอร์รถเกี่ยวก็ได้ ก็มาใส่ฝั่งนี้2เนาะครับเนาะกันรถรุ่นนี้นะครับ หรือรุ่นใดก็ได้ครับให้ใส่เกียร์ต่ำเนาะโอ้ยง่ายนะครับ ให้ท่านเป็นมือใหม่ ท่านก็ใส่เกียร์ต่ำอย่าใส่เกียร์ไวครับ บ่ต้องใส่เกียร์กระต่ายเนาะมันสิเร็วเกินไปกันเร็วเกินไปท่านสิหมุนพวงมาลัยบ่ทันครับมันก็สิคืนรถยากเดี๋ยวผมสิถอยให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ ต้องไปย่างหน้าหรือกล่องมันอยู่ข้างหลัง ย่างอยู่ข้างหลังอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นี่ก็แค่รถขึ้นนะครับที่แคบๆเนาะ ครับ นี่ก็แนะนำวิธีการถอยเนาะครับเนาะ ใส่เกียร์ต่ำในการถอยมันสิง่ายที่เกียร์ แล้วก็ มือใหม่หัดถอยเทรลเลอร์นี่ การหักล้อนี่มันบ่ได้ไปตามเฮาหักเด้อครับเด้อเทรลเลอร์เนาะก็สมมุติว่า เฮาอยากให้เทรลเลอร์ไปซ้าย ก็เบิ่งง่ายๆก็สมมุติว่าเบิ่งง่ายๆเนาะกันคนใหม่มือใหม่ครับก็ให้แนมเทรลเลอร์ครับหัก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 ก็แนม บางคนสิหักแนมล้อมันก็สิ เบิ่งยากเนาะให้เบิ่งเทรลเลอร์ครับ เบิ่งเทรลเลอร์แล้วก็เบิ่งว่ารถ กับเทรลเลอร์นี่มันสิอวยกันนะครับเนาะ นะครับแล้วก็ให้ถอยใจเย็นๆครับ เพราะว่า คันเฮาใส่เกียร์เร็วเฮาสิคืนรถยากแล้วก็ควบคุม พวงมาลัยยากเพราะว่ามันต้องคืนรถเร็วนะครับกับซ้ายกับขวาจังซี่นะก็ใส่เกียร์ต่ำนะครับในการถอยครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ ทำนี้นะครับมาแนะนำเนาะให้ถอยใจเย็นๆครับถอยเทรลเลอร์เมื่อคล่องแล้วก็ค่อยว่ากันในเกียร์เร็วนะครับเนาะ พ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ